ผมเข้าใจเพื่อนๆนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ถนัดเรื่องของการทำธุรกิจ เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆถนัดอยู่แล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะมีธุรกิจอะไรบางอย่างอยู่ในมืออยู่แล้ว หรือบางคนมีความถนัดครับ แต่เงินลงทุนในเรื่องของการพัฒนาตัวสินค้าเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันไม่ได้มีมากมายขนาดนั้น เราไม่ใช่คนร่ำรวย และแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมเข้าร่วมทำธุรกิจกับคุณบุรินทร์เนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง คือจริงๆแล้วนะครับธุรกิจ Join&Coin ที่ผมทำอยู่เนี่ยเขา support ให้เยอะมากนะฮะสิ่งที่ผมได้มาเนี่ยนั่นคือเขา support นวัตกรรมเขา support ตัวสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ซึ่งสินค้าทุกตัวนะฮะมีการคัดสรรไว้เป็นอย่างดี ส่วนทีม Elite SC ก็มีองค์ความรู้เราทำงานกันเป็นทีม แล้วก็มีผมเป็นที่ปรึกษา เพื่อนๆอยากจะรู้เรื่องราวอะไร ผมก็จะพูดคุยหรือช่วยกันวางแผนได้ คืออย่าหาว่าผมสอนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งมากกว่าเพื่อนๆหรอก ผมเพียงแค่มาเจอธุรกิจนี้ก่อนเพื่อนๆผมแค่มีประสบการณ์มาก่อนเพื่อนๆเท่านั้นเอง เพื่อนๆมีองค์ความรู้ในส่วนของเพื่อนดีกว่าผม ส่วนผมก็อาจจะมีประสบการณ์ที่เคยทำมาก่อนเพื่อนๆเท่านั้นเอง เราเอา2ความคิดนี้มารวมกัน เพื่อให้ได้มุมมองใหม่ๆ องค์ความรู้ใหม่ๆ ถ้าทำงานคนเดียวเนี่ยมันลำบากครับ ไม่รู้จะคิดจะตัดสินใจอะไรเนี่ย มันก็ต้องคิดเองทำเองคนเดียว หรือลองผิดลองถูกเองคนเดียว แต่ถ้าเกิดเราทำงานกันเป็นทีมเนี่ย หลายๆคนเขามีประสบการณ์ เขารู้ว่าเดินทางนี้มันเป็นในรูปแบบไหน เดินทางนี้จะเป็นในรูปแบบไหน เราก็จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกไง อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้ไป ซึ่งตัวธุรกิจ Join&Coin เนี่ยเขาเป็นธุรกิจในรูปแบบของธุรกิจเครือข่าย เพื่อนๆก็ทราบดีอยู่แล้วนะฮะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยความโดดเด่นของเขาก็คือตัวสินค้า ตัวสินค้าที่ดีมีคุณภาพ อันนี้คือความโดดเด่นของธุรกิจเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็ตาม เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าเขาต้องการให้ตัวสินค้าของเขาเนี่ยเป็นหัวเจาะเปิดใจให้กับคนที่ เข้ามาสู่ธุรกิจของเขา เมื่อเขาประทับใจเขาแนะนำบอกต่ออย่างเต็มที่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าไม่ดี มันจะบอกต่อยังไงล่ะจริงไหม และสินค้านั้นก็จะตายไปเอง เพราะฉะนั้นแล้วธุรกิจเครือข่ายจึงมีจุดแข็งนั่นก็คือสินค้าที่ดีมีคุณภาพมากกว่าตามท้องตลาด เราจะไม่เห็นคุณภาพเหล่านี้วางขายในท้องตลาดทั่วๆไป ถ้าใครอยากได้ก็ต้องซื้อผ่านในตัวสมาชิกหรือตัวแทนจำหน่ายของบริษัท Join&Coin เท่านั้น แล้วก็ทำในรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายขายตรง นอกจากนี้นะครับ ความเป็นธุรกิจเครือข่ายมันยังทำให้เราสามารถที่จะลงทุนน้อย แต่ได้รับผลลัพธ์ที่ไม่มีเพดาน หลายๆคนที่เคยเห็นนะครับ ใครที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมักจะรวยทุกคน ไม่ว่าจะรวยเงินรวยความสุขหรือรวยอะไรก็แล้วแต่เรารวยทุกคน เพราะมันไม่มีเพดานขั้นสูงไง มันไม่มีการจำกัดด้านเพดาน แต่มีการลงทุนที่ต่ำ นักธุรกิจใหญ่ นักธุรกิจน้อย หรือผู้เริ่มทำธุรกิจเองก็ตาม ก็มีโอกาสเท่าเทียมกันหมดครับ หรือแม้กระทั่งคนที่มีเงินติดกระเป๋าเพียงแค่ 500 บาท ก็สามารถมีโอกาสสร้างธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จได้ เราไม่ได้ดูนะฮะว่าคนคนนั้นจะเป็นคนแก่คนเด็กเป็นผู้หญิงผู้ชายจะรวยจะจนจะมีเงินลงทุนมากมีเงินลงทุนน้อยเรียนสูงเรียนต่ำไม่สนครับ เราไม่สนเท่านั้นขอเพียงแค่เรามีใจที่สู้เราก็มีโอกาสสร้างได้แล้วครับ เพราะว่าธุรกิจนี้นะฮะมีระบบการจัดส่งของ Join&Coin เอง มีการขยายสาขาของ Join&Coin เอง มีศูนย์บ่มเพาะสต็อกของให้ฟรี มีการจ้างพนักงานแทนเราด้วย เราสามารถที่จะใช้ธุรกิจ Join&Coin เนี่ยในการขยายสาขาขยายงานของเราได้เลย แล้วสินค้าของ Join&Coin เป็นสินค้าที่มีรูปแบบที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ เราอยู่ในกระแสสินค้าที่จับจ่ายใช้สอยตามปกติของผู้คนอยู่แล้ว เพียงแค่เราแนะนำให้เขามาเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ เราก็มีโอกาสสร้างรายได้ในส่วนนี้ให้ประสบความสำเร็จได้แล้วครับ ลองดูสิครับ หลายๆคนเนี่ยก็เคยกินบางยี่ห้อนะฮะเรามีทั้งอุปโภคบริโภคความงามสุขภาพรถยนต์การเกษตรเครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงิน เรามีหมดเลย เราเพียงแค่อยู่ในกระแสการซื้อขายของทั่วๆไปของผู้คน เขาไปซื้อที่อื่นเขาไม่ได้อะไร แต่เขามาซื้อที่เราเขาได้เงินปันผล เพราะว่าสินค้าทุกชิ้นมันมีคะแนน และคะแนนนี้ก็เอาไว้ปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin ด้วย เราจะซื้อของตามความจำเป็นของเรา และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าสินค้าทุกชิ้นของ Join&Coin เป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ เพราะว่าเรามีระบบการ QC มีคณะกรรมการคัดสรรครับว่าเอ้ยอันไหนที่ไม่ได้เรื่องไม่ work อันนี้เขาก็ตัดทิ้งไป อันไหนที่ work เขาก็เอามาขายในธุรกิจ Join&Coin นะครับ มีสินค้ามากกว่า 30,000 รายการครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิต เราอยากจะทำธุรกิจในด้านไหนล่ะ เพื่อนๆก็เลือกได้เลยครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย มีทั้งสินค้า House Brand สินค้าที่เอามาฝากขายนะครับ เพื่อนๆเป็นอะไรก็ได้ในธุรกิจนี้ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นนักขายหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ได้หมดเลย เนี่ยคือสิ่งที่ Join&Coin สรรสร้างให้กับเรานะครับ แล้วก็มีเรื่องของระบบแฟรนไชส์ด้วยสำหรับใครที่อยากจะขยายสาขาขยายองค์กร เครือข่ายผู้บริโภคของตัวเอง หรือเป็น support ให้กับเพื่อนสมาชิกของเราได้เจริญเติบโตได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีเงินลงทุนมากมายหรืออยู่ไกลสาขา เราก็มีแอปพลิเคชันให้นะครับ มีระบบออนไลน์ให้ด้วย แล้วถามว่ามีการบังคับรักษายอดหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ธุรกิจ Join&Coin เราไม่มีการบังคับรักษายอด เราซื้อของตามความจำเป็น แล้วไม่มีการบังคับซื้อด้วย ใครใคร่ที่จะซื้อก็ซื้อ ใครใคร่ที่จะขายก็ขาย ใครใคร่ที่จะเล่นโปรโมชั่นก็เล่นนะครับ นี่เห็นไหมสาขาที่คอย support เพื่อนสมาชิกก็มีอยู่มากมาย เพื่อนๆพาลูกค้าเข้าไปที่สาขานั้นได้เลย เขาก็ให้บริการเราเปรียบเสมือนเราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าเหล่านั้นเลย อันนี้คือเครื่องไม้เครื่องมือที่ Join&Coin มอบให้เรานะครับ มีทั้งระบบ e-wallet ที่สามารถที่จะคีย์สั่งซื้อสินค้าให้กับเพื่อนสมาชิก หรือตัวเราเองก็ได้ มีระบบการจัดส่งของ Join&Coin เองด้วยที่ชื่อว่า JC Delivery เนี่ยเห็นไหมฮะโอ้โหเยอะแยะครับเนี่ยคือ Join&Coin support ให้กับเราถึงแม้ว่าธุรกิจ Join&Coin จะเป็นธุรกิจเครือข่ายก็เถอะแต่ก็ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายแบบล้วนๆจ๋าๆเรามีระบบอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้เราสามารถที่จะสร้างรายได้ในรูปแบบของธุรกิจเครือข่าย Join&Coin ได้ตามที่เพื่อนๆถนัดตามที่เพื่อนๆสนใจเลยนะครับส่วน Elite SC เราก็มีทีมให้ความรู้ทั้งแบบออฟไลน์ทั้งแบบออนไลน์มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมากมายในโลกออนไลน์นะครับใครที่จะชอบธุรกิจในโลกออนไลน์หรือติดต่อสื่อสารในเรื่องของออนไลน์เพื่อนๆไม่ต้องมาบ้านผมผมไม่ต้องไปบ้านเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้มีทีมที่ปรึกษาให้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมเองผมก็จะช่วยเพื่อนๆในการทำธุรกิจนี่แหละครับผมเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วคุณบุรินทร์มาช่วยผมทำไมคุณบุรินทร์มาช่วยฉันทำไมคุณบุรินทร์ได้อะไรจากการทำแบบนี้มันได้แน่นอนครับคือผมไม่ใช่ว่าโลกสวยแล้วแบบว่าเฮ้ยแหมมาช่วยเหลือกันแล้วพอสมัครสมาชิกเข้าไปปุ๊บไม่ช่วยอะไรเลยทรงๆคล้ายๆให้มาหาเสียงโอ้ช่วงแรกก็ดีไปหมดเลยแต่พอได้รับเลือกแล้วไม่ดีอะไรซะเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีประโยชน์ต่อกันอีกแล้วแบบนี้ คือธุรกิจนี้เนี่ยเขาวางผังออกมาดีนะครับในเรื่องของการปันผลเขาวางผังเพื่อให้เราช่วยเหลือกันอย่างเต็มใจโดยการให้ทุกคนสมประโยชน์ร่วมกันเพื่อนๆมีผมเป็นที่ปรึกษาผมช่วยให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จและผมได้อะไรผมก็จะได้ความสำเร็จของเพื่อนๆด้วยผมทำให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จผมก็จะประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่าในผังของธุรกิจ Join&Coin ที่เป็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีรายได้คืนกลับเนี่ยเราต้องสะสมคะแนนฝั่งซ้ายให้ครบ 3,400 คะแนนฝั่งขวาให้ครบ 3,400 คะแนนจับคู่จ่ายได้1คู่รับ 1,000 บาทมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ1ศูนย์ธุรกิจและ 3,400 คะแนนนี้มาจากไหนล่ะมาจากคะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราทั้งหมดทุกๆคะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นคะแนนของเราทั้งหมดครับมันวิ่งขึ้นมาจากของเราหมดเลยครับอย่างเช่นเพื่อนๆอยู่กับคนตรงเนี้ยและเพื่อนๆไปซื้อสินค้าที่สาขาหรือไปจำหน่ายสินค้าได้นะฮะคะแนนที่เพื่อนๆทำได้มันก็จะสะสมในรหัสของเพื่อนแล้วก็จะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับผมด้วยเพราะฉะนั้นผมจะทำทุกๆวิถีทางเพื่อให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เพื่อนๆทำอยู่เมื่อเพื่อนๆประสบความสำเร็จแสดงว่าคะแนนนี้มันก็จะไหลขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับความสำเร็จของเพื่อนอยู่ที่เพื่อนๆและความสำเร็จนี้จะวิ่งขึ้นมาเป็นอานิสงส์ให้กับผมด้วยนี่แหละเขาเรียกว่าสมประโยชน์ร่วมกันผมก็เลยจะต้องทำทุกๆวิถีทางเพื่อให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จและก็ขยายองค์กรขยายสาขาทำให้ธุรกิจของเพื่อนมั่นคงได้อย่างยั่งยืนต่อไปการทำให้เพื่อนมั่นคงยั่งยืนจะทำให้ธุรกิจผมมั่นคงยั่งยืนไปด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเลยนะฮะว่าผมจะช่วยอะไรได้บ้างผมช่วยได้ทุกเรื่องสั่งซื้อสินค้าให้หน่อยได้ไหม ได้ ช่วยกันวางแผนได้ไหมได้ ปิดการขายให้หน่อยได้ไหมได้ และเพื่อนๆก็เรียนรู้ครับ เรียนรู้เพื่อจะมาเป็นเสาหลักให้กับทีมงานของเราไปอีกชั้นหนึ่ง เพราะบางทีเนี่ยผมมีทีมงานเยอะใช่ไหมฮะผมอาจจะมีเวลาให้คนนี้ให้คนนั้นให้คนนั้น แต่ทีมงานของตัวเองเนี่ยจะรอผมคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่ทันการ บางทีเพื่อนๆจะต้องทำเอง เพื่อดูแลทีมงานของตัวเอง อย่างเช่นผมก็มี upline ใช่ไหมผมไม่รอ upline มาดูแลทีมงานของผม ผมก็ดูแลทีมงานของผมเอง เพราะผมรู้ว่า upline ของผมก็มีทีมงานของเขาอีกมากมาย ผมเป็นหนึ่งในทีมงานของเขา จะรอเขาคนเดียวก็อาจจะไม่ทันการ เราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเพื่อจะขึ้นมาเป็นเสาหลักให้กับทีมงานของเรา อย่างเช่นที่ผมทำเพื่อนๆมีผมเป็นที่ปรึกษา เพื่อนๆก็จะพัฒนาตัวเอง ให้ตัวเองเป็นที่ปรึกษาสำหรับทีมงานของเพื่อนๆเอง มันก็ตกทอดลงไปแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆๆเลย ทีมงานเพื่อนๆเขาก็จะปรึกษาเพื่อนๆ ตัวเพื่อนๆเองก็จะมาปรึกษาผมถ้าผมตอบไม่ได้ ผมก็จะไปปรึกษา upline เราจะคุยกันแบบนี้ครับ เราจะคุยกันเป็นทีม เราทำงานกันเป็นทีม นี่แหละคือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เมื่ออยู่กับทีมงานของผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะสมัครสมาชิกกับใครสักคนเนี่ยเราต้องดูก่อนครับว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาสามารถฝากผีฝากไข้ได้หรือเปล่า เขาจะเลิกหรือเปล่า เขาจะไม่ทำหรือเปล่า แต่เราเพื่อนๆลองไปย้อนดูคลิปวิดีโอของผมฮะ ผมทำตั้งแต่ปีไหน ปัจจุบันนี้ผมก็ยังคงทำอยู่ ผมมั่นคงในธุรกิจนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่ปล่อยมือผม ผมไม่ปล่อยมือเพื่อนๆแน่นอน นี่คือสิ่งที่ผมจะมอบให้เพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาสู่ธุรกิจของ Join&Coin ในทีมงานของผมบุรินทร์ จันวิชัย แต่ถ้าเกิดใครอยู่ทีมงานอื่นก็ให้คนอื่นนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยผมรับปรึกษากับทุกคนไม่ใช่ฮะผมรับปรึกษาให้กับทีมงานของผมเท่านั้นไงตามหลักการเลยครับผลประโยชน์สมประโยชน์กันเพื่อนๆได้ประโยชน์ผมได้ประโยชน์แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ทีมงานคนอื่นผมให้ประโยชน์เพื่อนๆแต่เพื่อนๆไม่ได้ให้ประโยชน์ผมผมจะทำได้อย่างไม่เต็มที่และผมก็ต้องเกรงใจ upline ของเพื่อนๆด้วยเขาอาจจะมีองค์ความรู้อย่างอื่นลีลาไม่เหมือนกันเทคนิคไม่เหมือนกันเดี๋ยวไปขัดกันมันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะร่วมทีมกับผมก็สมัครกับผมเท่านั้นเองผมเชื่อว่าธุรกิจดี Join&Coin ดี Elite SC ดีแต่เพื่อนๆถูกใจที่จะทำงานร่วมกันกับใครอันนี้ก็เป็นเรื่องของเพื่อนเป็นเรื่องของความรู้สึกบางทีสไตล์ผมเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าไม่เหมาะเพื่อนๆอาจจะไปดูสไตล์คนอื่นก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะทำงานร่วมกับคุณบุรินทร์ได้ก็มาลุยกันด้วยกันนะครับสำหรับใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์หรือได้ไอเดียอะไรบางอย่างอยากจะร่วมทีมกับผมอยากจะไปต่อกับผมก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้และผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะครับสวัสดีครับ